เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิว Honda CBR หกร้อยห้าสิบ F ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ กันนะครับผม ขอปรับราคาขายนิดนึงนะคะ ราคาขายตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เราไม่ขายนะครับผม ราคาใหม่ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ราคาน่าตกใจมากเลยฮะ หกร้อยห้าสิบ อะไรราคาไม่ถึงแสน เรามาดูกันเลยดีกว่า เครื่องเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลย สภาพใหม่กริบ ท่อเป็นท่อ ซี อาร์ แต่งนะครับ เดินทั้งเส้นเลย ล้อหน้าเป็นล้อแต่งนะครับผม เป็นสีแดงแก้วนะฮะ ดอกยางมีมาให้พอใช้นะครับผม ยังใช้ได้อีกยาว ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม สวยมากเลยฮะคันนี้มีของแต่งมาให้พอประมาณเลย ชิวหน้าเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ใส่น็อตสีทองมาให้ด้วย สายซิ่งนะครับเนี่ยคันนี้ เครื่องยนต์ดีนะครับ เงียบนะครับ ไม่ดังแน่นอน ร้านเรา service ครบให้หมดแล้วนะครับ รถสภาพสวยๆเลยฮะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแต่งมาให้นะครับผมคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า สักครู่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผม มาฟังเสียงท่อเพราะๆกันเลย โอ้โห เสียงเอาเรื่องมากครับคันนี้ เสียงโหดมากนะครับคันนี้ ใครอยากซิ่งนะครับ มีงบไม่ถึงแสนนะครับ จัดไปได้เลยนะครับผมคันนี้ Honda CBR หกร้อยห้าสิบ F ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับผม คันนี้เปิดเสนอขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เราไม่ขายนะฮะ ขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับผม คันนี้เงินสดเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนนะครับผม